คูลดาวน์ฉันเร็วกว่า100ล้านจุด บทที่ 232 กลุ่มนักผจญภัยรุ่งอรุณและฮารุ มู่เฉินพูดอย่างเฉยเมย ฉันเห็นเขาตกอยู่ในอันตรายจึงช่วยชีวิตเขา เพื่อตอบแทนฉัน เขายินดีติดตามไปผจญภัยร่วมกับฉัน โนมโอเว่นพยักหน้าอย่างร่วมมือ เหมือนคนรับใช้ ลมเย็นเยียบดังคมมีดถามอีกครั้ง คุณเรียกฉันว่าคนรับใช้ โนมโอเว่นไม่พอใจ มองลมเย็นเยียบดังคมมีดอย่างดุร้าย น่าเสียดายที่เขาตัวเตี้ยเกินไป ลมเย็นเยียบดังคมมีดจึงมองไม่เห็นการแสดงออกของโอเว่นเลย มู่เฉินกล่าวว่า ไม่ เขาคล้ายกับทหารรับจ้าง เป็นความสัมพันธ์ในการจ้างงาน เขาตกลงที่จะไปล่าสมบัติกับฉัน เมื่อการล่าสมบัติสิ้นสุดลง ความสัมพันธ์ของเราจะจบลง โอ้ ลมเย็นเยียบดังคมมีดถามอย่างสงสัย เขามีความสามารถอะไร เป็นนักเล่นแร่แปรธาตุหรือเปล่า นักเล่นแร่แปรธาตุเป็นหนึ่งในอาชีพที่โนมเลือกมากที่สุด ไม่ เขาเป็นนักเขียนแผนที่ มู่เฉินกล่าว ลมเย็นเยียบดังคมมีดพูดอย่างเสียดาย น่าเสียดาย ถ้าเขาเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุ เขาสามารถให้ยาบับแก่เราได้ นักเขียนแผนที่ก็มีประโยชน์เช่นกัน ไม่สามารถพูดได้ว่าไร้ประโยชน์ โอเว่นโมโหอย่างมาก แต่ต้องอดทน ด้วยสถานะที่ต้อยต่ำและไร้พลัง คงทำได้เพียงแค่อดทนเท่านั้น โอเว่นได้แต่โทษตัวเองที่สับสนในตอนนั้น เลือกอาชีพรองเป็นนักทำแผนที่ ถ้าเขาเลือกอาชีพพ่อค้า ด้วยความเฉียบแหลมทางธุรกิจ เขาอาจกลายเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในตลาดแห่งทรายแล้วก็เป็นไปได้ เมื่อเป็นเช่นนั้น ก็ไม่จำเป็นต้องทนทุกข์กับความคับข้องใจนี้ แต่สิ่งที่ลมเย็นเยียบดังคมมีดกล่าวนั้นถูกต้อง ในระหว่างการผจญภัย นักเล่นแร่แปรธาตุจะมีส่วนช่วยเหลือทีมได้มากกว่านักทำแผนที่ ลมเย็นเยียบดังคมมีดกล่าวแนะนำมู่เฉินต่อผู้เล่นที่อยู่ข้างๆเขา ว่าเป็นเพื่อนร่วมทีมที่เขาเพิ่งรู้จัก เห็นได้ว่าลมเย็นเยียบดังคมมีดนั้นเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดี เพื่อนของเขา3คน ชาย2หญิง1 มีอยู่2คนที่เป็นผู้ประกาศข่าว คาราเมนมัคคิอาโต เพศหญิง นักเวทวารีระดับ 21 ผู้ประกาศข่าว มีผู้ติดตาม 300,000 คน ยอดนักประกาศข่าว เพศชาย นักฆ่าระดับ 24 ผู้ประกาศข่าว มีผู้ติดตาม 160,000 คน ฤดูใบไม้ผลิที่โง่เขลา เพศชาย นักรบโล่ระดับ 25 ผู้เล่นมืออาชีพ ผู้เล่นผู้ประกาศข่าว2คนนี้ดูดีทั้งคู่ แต่จำนวนผู้ติดตามมีน้อยมาก ยังไม่อาจนับเป็นผู้ประกาศข่าวระดับเล็กได้ คงเป็นได้เพียงผู้ประกาศข่าวที่เล็กมากๆ ผู้เล่นมืออาชีพที่มีไอดีฤดูใบไม้ผลิที่โง่เขลา ดูจากภายนอกไม่อาจเดาอายุได้ น่าจะอายุประมาณ 20-30 ปี ดูเป็นคนเฉยๆ แม้ว่าไอดีของเขาจะดูตลกไปหน่อย แต่พลังของเขาก็ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียว ผู้เล่นมืออาชีพที่ระดับ 25 อาจกล่าวได้ว่าเป็นผู้เล่นระดับต้นๆในกลุ่มผู้เล่นทั้งหมดในเกม คนเหล่านี้ค่อนข้างเป็นมิตร ทักทายมู่เฉินอย่างสุภาพทีละคน ลมเย็นเยียบดังคมมีดกล่าวว่า ใช่แล้ว พี่ชาย คุณซ่อนไอดีอาชีพและระดับของคุณ ช่วยแนะนำตัวเองให้ฉันทราบด้วย คำพูดของลมเย็นเยียบดังคมมีดนั้นสมเหตุผล มู่เฉินแนะนำตัวเอง ฉันชื่อเฉินอ้าย นักเวทระดับ 25 เฉินอ้าย คุณคือมหาเทพเฉินอ้ายที่ร่ำลือกัน ฉันชื่นชอบคุณ ฤดูใบไม้ผลิที่โง่เขลากล่าวอย่างตื่นเต้น อีก3คนก็มองไปยังมู่เฉินด้วยความประหลาดใจ ดูเหมือนว่าพวกเขาไม่คิดมาก่อนว่าจะได้ร่วมทีมกับคนดัง เช่นมู่เฉิน ลมเย็นเยียบดังคมมีด ถอนหายใจ คิดไม่ถึงว่าคนที่ฉันพบโดยบังเอิญในร้านขายของเบ็ดเตล็ด กลายเป็นเทพเจ้าเฉินอ้ายที่ร่ำลือกัน มู่เฉินกล่าว พวกคุณชมเชยเกินไป คาราเมกมัคคิอาโต้ถามว่า มหาเทพ ฉันได้ยินว่าคุณถูกบุรุษเหล็กแห่งกินกองทัพเหล็กท้าสู้ นั้นเป็นเพราะเหตุใด มันแค่เรื่องเล็กน้อย มู่เฉินกล่าว ในฟอรัม พวกเขาส่วนใหญ่ไม่ทราบเหตุผลที่บุรุษเหล็กท้าทายมู่เฉิน นี่เป็นเรื่องที่สนทนากันอย่างกว้างขวางในฟอรัม ยอดนักประกาศข่าวที่อยู่ด้านข้างกล่าวว่า ฉันได้ยินมาว่า มหาเทพเคยมีความขัดแย้งกับสมาชิกของกิลกองทัพเหล็ก บุรุษเหล็กจึงท้าทายมหาเทพเพื่อรักษาหน้า ฤดูใบไม้ผลิที่โง่เขลายังกล่าวอีกว่า ฉันก็ได้ยินมาแบบนี้เช่นกัน มู่เฉินพยักหน้าเป็นการยอมรับโดยปริยาย เมื่อเห็นคนทั้งสามห้อมล้อมมู่เฉิน ตั้งคำถามเหมือนเด็กขี้สงสัย ลมเย็นเยียบดังคมมีดยืนขึ้น พูดกับพวกเขา เอาล่ะ เลิกรบกวนมหาเทพได้แล้ว ฉันจะพามหาเทพไปลงชื่อกับหัวหน้ากลุ่ม ใช่ รีบไปเถอะ ฉันได้ยินมาว่ากลุ่มผจญภัยรับสมัครผู้เล่นเกือบครบแล้ว และพวกเขาจะไม่รับสมัครผู้เล่นอีกหลังจากนี้ ฤดูใบไม้ผลิที่โง่เขลากล่าว เมื่อได้ยินเช่นนี้ ลมเย็นเยียบดังคมมีดก็พามู่เฉินและโอเว่นไปพบหัวหน้ากลุ่มผจญภัยรุ่งอรุณทันที ในขณะนี้ หัวหน้ากลุ่มผจญภัยรุ่งอรุณกำลังพูดคุยกับเจ้าของโรงแรมดาราแห่งอรุณ เพื่อคำนวณค่าที่พักและค่าอาหารในครั้งนี้ ลมเย็นเยียบดังคมมีดก้าวเข้าไป พูดว่า หัวหน้า ฉันมีเพื่อนสองคนที่ต้องการเข้าร่วมกลุ่มผจญภัย และออกล่าสมบัติด้วยกัน หัวหน้ากลุ่มนักผจญภัยดูเด็กมาก อายุเพียง 24 ปี ถึงหน้าตาจะดูธรรมดา แต่สมส่วนและเปี่ยมไปด้วยพลัง เขามีชื่อเล่นอยู่เหนือศีรษะ อ่านว่า ฮารุ ฮารุมองไปที่มู่เฉิน และเมื่อเขาเห็นโนมโอเว่น ดวงตาของเขาก็แสดงความประหลาดใจ พูดว่า คุณมีคู่หูเป็นโนมด้วยหรือ โนมนั้นพิเศษมาก พวกเขาไม่เคยยอมรับคนอื่นเป็นพวก นอกจากเผ่าพันธุ์เดียวกัน มู่เฉินอธิบายให้ฮารุฟังอีกครั้ง ในสิ่งที่เขาเพิ่งอธิบายกับลมเย็นเยียบดังคมมีดและคนอื่น หลังจากได้ยินสิ่งนี้ ฮารุพยักหน้า พูดว่า บังเอิญฉันขาดผู้ร่วมทีมอีก2คน ถือว่าพวกคุณมาทันเวลา โดยเฉพาะคุณ โอเว่น ทีมผจญภัยของฉันยังขาดคนเขียนแผนที่ ฉันคิดว่าคุณโอเว่นน่าจะมีประสบการณ์โชกโชน เมื่อได้ยินฮารุกล่าวชมเชย โอเว่นยืดหน้าอกที่มีแต่กระดูกยื่นออกมา พูดอย่างภาคภูมิใจ พูดตามตรง ฉันเคยทำภารกิจในกลุ่มผจญภัยที่มีชื่อเสียง เช่น สิงโตทอง ทรายดำ งูสองหัว ประสบการณ์ของฉันในฐานะนักทำแผนที่ ได้รับการยอมรับมาเกือบ 20 ปีแล้ว ฮารุพูดด้วยรอยยิ้ม เยี่ยมมาก ฉันหวังว่าคุณโอเว่นจะช่วยฉันได้มากในการล่าสมบัติครั้งนี้ โอเว่นยิ้ม พูดว่าไม่มีปัญหา ในขณะนี้ โอเว่นได้ลืมความทุกข์ยากที่ผ่านมาได้อย่างสมบูรณ์ มู่เฉินใช้โอกาสนี้เพื่อสังเกตสมาชิกของกลุ่มผจญภัยรุ่งอรุณ รวมถึงหัวหน้า สมาชิกของกลุ่มผจญภัยนี้ล้วนเป็นคนหนุ่มสาว หากเป็นพรรคพวกเก่าก่อนของหัวขโมยราชาโครงกระดูก เกรงว่าพวกเขาจะต้องมีอายุมากกว่านี้ มู่เฉินและโนมโอเว่นมาได้ทันเวลา บังเอิญกลุ่มผจญภัยรุ่งอรุณกำลังรับสมัครผู้เล่น และเหลือเพียง2ตำแหน่งสุดท้ายเท่านั้น มู่เฉินและโนมโอเว่นจึงถูกเลือก มู่เฉินถาม เราจะออกเดินทางกันเมื่อไหร่ เร็วๆนี้ คุณมีสัตว์พาหนะไหม ฉันกำลังพูดถึงสัตว์พาหนะทะเลทราย ฮารุถาม มู่เฉินพยักหน้า ฮารุถามอีกครั้ง แล้วเสบียงละ เนื่องจากฉันมีสมาชิกเป็นจำนวนมาก ฉันแบกภาระมากเกินไปไม่ได้ ดังนั้น คุณควรนำเสบียงมาด้วย เพราะไม่มีใครรู้ว่า คุณจะต้องเจออันตรายอะไรบ้างในทะเลทรายเทพมรณะ มู่เฉินยังคงพยักหน้า ดี ถ้าเช่นนั้นไปเตรียมตัวให้พร้อม ฉันจะส่งคนไปแจ้งเมื่อเราพร้อมออกเดินทาง เมื่อมู่เฉินและลมเย็นเยียบดังคมมีดกำลังจะจากไป มีหญิงสาวที่มีรูปลักษณ์งดงาม รูปร่างที่มีเสน่ห์ ท่าทางเยือกเย็น นำผู้เล่นหลายคนมาหาผู้นำฮารุ ต้องการเข้าร่วมกลุ่มผจญภัยเพื่อตามล่าหาสมบัติ ฮารุส่ายหน้าอย่างเสียใจ ฉันขอโทษ มีคนเพียงพอแล้ว หญิงสาวที่เยือกเย็นผู้นั้นรู้สึกไม่พอใจ จากนั้นยังสอบถามอีกหลายคำ